พอไม้ควันพยาตายะ ที่ลงในห้วยคว้างนั่น ซอยคูมอยู่ครั้งอยู่ เที่ยวกูลงในทำเนียบรัฐบาลในใจง่ายกัน รอบจริงเพื่อได้กันนักหน้าของมันกูเกลียด เดี๋ยวแต่วันไหนไหมเดี๋ยวแต่กูตาผมหัวขาวครับ
แล้วทำไมอ่ะ
ผมท้อใจครับ
เขาว่าแค่นี้มึงต้องท้อใจด้วยเหรอฮะ
ไม่ใช่ท้อใจครับคือท้อใจ
ตัวต่อมันใช้เหรอ
ครับ
มันใช้นานหรือยังอ่ะ
เพิ่งใจครับ
เอาแล้วอะไรใช้กันแน่วะ
โอ้บาทแม่เดียวอยากเอ็ดแม่ก็แล้วไปแล้วกูร้อย ผมเปรตไม่แล้วจริงร้อย จะโกรธเพื่อนก็ตามดีๆมึงควรเรียกไอ้เขา ก็ตามมาใจแต่ว่าก้าวแล้วไอ้ไรได้ใจมึงนี่ว่าต่อใจล่ะ ใจบ่ได้พึ่งใจ อย่างบ้าเลยนะ อย่าไปเล่นในแก้วแล้วคุณบ้าแรงขึ้นก็มันจบ กูมากูการแรงบ้ากูนี่กูบ้าบ่ได้เตี้ยตัวกูตามเลยสิ แต่กูตามไว้เลยนี่เตี้ยใจมึงต่อใจอ่ะแค่ใจบ่ได้อ่ะใจนานได้ไหมนานแล้ว กันแล้วไปเลย ปรีดจากแม่ แต่งแต่ห้องแล้ว ว่างๆมานะกับคุณนะ มึงรู้จักไหมต้นนี้นี่คริสดินแดงนี่ แม่งพอก็คริสดินแดงนี่กูแต่งรู้ไรแล้ว รู้จักไหมคริสดินแดงอ่ะเนี่ยควันพญาไทอยู่นี่ พอไม้ควันพญาไทอ่ะ ที่ลงในห้วยคว้างนั่น ซอยคูมอยู่ครั้งอยู่ เที่ยวกูลงในทำเนียบรัฐบาลในใจง่ายกัน รอบจริงเพื่อได้กันนักหน้าของมันกูเกลียด เดี๋ยวแต่วันไหนไหมเดี๋ยวแต่กูแต่งไอ้โต้สักที แต่งเรื่อยต่อคุยแล่วันนี้ไม่ได้วันนี้วันไม่ดีแต่งไม่ได้ เพียแต่พอวันนี้กูแต่งเลย เด็ดแล่ดวงแล่เด็ดก้อนในวันนี้ก่อนให้แต่งก้นปักแล่วัน จะขึ้นบ้านไหมเดี๋ยว ควันกูนี่ไม่ปักแล่วันด้วยของกูเจียงได้หยิบเทจะบง เนี่ยก็เรียกว่าควันเซเว่น เซเว่นสวัสดีค่ะ จะรับที่หน้าปากสักสองแผลไหมคะ โอกาสหน้าเฉียงใหม่นะคะไอ้แกมึงอย่าห้ามเมียดมึงอย่าห้ามมันนี่ได้ตายโอ้สักทีแกมึงอย่าห้ามไม่รู้ห้ามเบอร์ดอย กูบักกลั้นกว่าบ้า ปรีด เต้งกูบอกเลยวัน มวยตองก็บูบันนี้เป็นนะทำด้วยก็ได้วันเป็น มึงคิดได้แก้วก็นัดแม่ต้องทำน้ำเสียเจ้านี่ได้วันเรียบร้อย ยกเดือนออก ขึ้นอยู่เดือนเก้า พอเดือน10ผูก ไม่เต็มเปรตครับ เจ้าเตะกำจำโจ้เจ้าปลวกได้นี่ กูมาก้องวันนั้นไม่พรำ ให้เรื่องเล่ดวงเล่แต่กูไม่เล่ เสียเวลาคนเราโรอยู่นี่ดีกับจัวอยู่ติดตัวเราเองเป็นเดี๋ยวเล่ดวงอยู่ตลอดแล้ว กูปอตั้งแต่เกียรติโตว่าก้องวันนั้นอย่าพรำห้าอ้อยห้าตั้งวันไปเลยซอยอย่าห่มให้ เฮ้ยที่มูบัก เล่นตับเต้นหัวว่า คือรับกันจริงเหรอรับกันจริง
วันนี้กูไปเมืองมนุษย์ กูกลัวจะไปหลงทางเพราะในเมืองหลวงของมนุษย์ในกรุงเทพนี่มันหลายตรอกหลายซอกหลายซอยเหลือเกิน
ไม่ต้องกลัวกับตอนนี้มันมี GPS
อะไรนายโถ
GPS
GPS นี่มันคืออะไรอ่ะ
มันเป็นเครื่องมือนำทาง มันสามารถบอกพิกัดเราไปไหนเราพิมพ์ก้าวไปได้เลย
พอมันทันสมัยเหรอ
ครับ ถ้าสมมติว่าเราไปกรุงเทพกับพิมพ์คำว่ากรุงเทพมันจะขึ้นเป็นเกตเป็นเกตเป็นเกตพอเราไปไหนมันแรงตลอดตั้งระยะการขับรถแรงรถตั้ง
ข้างหน้าเลี้ยวซ้าย อีก500 เมตรเลี้ยวซ้าย
แต่ถ้าเราเลี้ยวขวา
ลงคู
หอนมันแรงกัน มันบอกได้เป็นนะ ถ้าเรามากรุงเทพกับพิมพ์คำว่ากรุงเทพมันจะขึ้นเลยเขตนู้นเขตนี้เขตนั้นขึ้นหมดแหละ ถ้าเรามาดินแดงกับพิมพ์คำว่าดินแดง มันจะขึ้นหน้าจอเลยขึ้นปลัวไม่รู้แหง อย่าสร้างเลยกับมันนั้น สร้างตำเพรด้วยกันไม่รู้แหง